โอเคโอเค แกล้งกันเหรอ ฟ้าแกล้งหลานเหรอ
พี่ธีร์ทำท่าอะไรอ่ะ
ไม่หาเม็ดแบบนี้
หาทำไมลูก
ทำไมไม่ชอบ
โอ้
เก่งนะไม่เอาหัวลงด้วย เดี๋ยวไปขอข้าวเข้ามาหน่อย
มาเล่นกับมองมา มาเล่นกับมองไป อัญญาลูกบอลไหม
อ๋อ
ทำหน้านิ่งเลยโกรธโกรธ ไอ้ว่ามีติไหมลูก
โพสท่าด้วยโพสท่า เอาโพสท่าตรงนู้นสิ เออโพสท่างั้นแหละเอองั้นแหละ เออ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อุ้ยยังไม่ได้ถ่ายกล้องหมามีเลยอ่ะ ไปหยิบกล้องหมามีหน่อย
พี่วันวันเล่นกับกับ วันเล่นน้ำ
เล่นน้ำกับใคร
เล่นน้ำกับเบี้ยฝา
เล่นกับพ่อได้ไหม
นี่
เล่นกับพ่อได้ไหมคะ
ปึ๊บปึ๊บเว้ย อัญญาน้ำมาแล้วไหนไหนมองน้ำก่อนเร็วอัญญาดูน้ำก่อน น้ำมายังคะ
ยังไม่มา
อะไรนะ
เชียร์เชียร์
ถึงแล้ว
เย้มาหาเลยเย้ เย้เชียร์
อ๋อไหนดูพี่วานสิพี่วานจะถึงยัง
พี่วาเซพี่ฟ้าแล้ว
พี่วาเก่งๆพี่วาเป็นอะไร เป็นแมว แมวน้ำ เป็นอะไรคะ
ไอ้ปีแมวไง ไอ้ตรงปีแมวไง
เป็นแมวร้องยังไงคะ
ครับ
ร้องเพลงด้วยนะว่ายน้ำไปด้วยร้องเพลงไปด้วย
วาง Baby baby shark.
โอ้ย เบบี้ชาร์กกลัวน้ำ
Hey, what is that?
เป็นจะแบบไม่วันว่า
อะไรอะไร
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ซื้อผ้าเหรอซื้อผ้าเหรอ
นี่ลอยได้ลอยได้ นี่ลอยน้ำลอยน้ำ
เฮ้ย นี่ต้ามันแอบไปกินโรตีคนเดียวหรือเปล่าวะเนี่ย
นี่พี่วาลอยน้ำลอยน้ำ ไอวาว่ายน้ำเหรอคะ
ตั้มมันแอบไปกินโรตีคนเดียวแน่
Yes
ว่าไงพี่วา
แล้วมีคนไปด้วยไหมสายใหญ่อยู่ไหน